ค่ะคดีของคุณแม่ปไปถึงไหนตอนนี้ตอนนี้เมื่อวันที่8ดที่ผ่านมานะคะศาลมีนัดไก่เกลี่ยนะคะก็ก็มีบางส่วนก็มาไก่เกลี่ยแต่ก็บางส่วนไม่ได้มาแต่ส่วนที่ไม่ได้มาก็คือส่วนน้อยนะคะ <S <S คแล้วก็ในสเต็ปถัดไปเนี่ยที่คุณแม่จะต้องขึ้นศาลอีกทีก็คือเป็นวันที่14 <S 2> <S 2> <S มิถุนายนนะคะศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องค่ะศาลพระรามี ว่ไปกี่คนคะที่ิแล้วแปดค่ะแปดค่ะเห <8, 6 S 2> ็นว่าานอรองท่านยอมกอะไรใช่ค่ะถูกต้องค่ะบอกว่าจะให้หนูกาเป็นสิบเป็นร้อยครั้งเป็นอะไรก็คือก็ยอมนะคะแล้วก็จริงๆในเรื่องของการไก่เกลียดเนี่ยตอนนี้มันก็มีมาอยู่เรื่อยๆมีมาทั้งกับคนที่เขาถูกฟอ้องไปแล้วกับคนที่เขายังไม่ได้ถูกฟ้องอะค่ะแต่ว่าคือบางรายเราก็มีโนติสไปบอกว่าให้ยุติการกระทําหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รู้ว่า เราอาจจะมีการดำเนินการขั้นต่อไปต่อแล้วก็บางคนก็หลังไม้ทั้งโทรศัพท์ทั้งอินบ็อกมาหาทั้งทนายแล้วก็ตัวทั้งคุณแม่น้องแมทเองแล้วก็ตัวน้องแมทเองว่าทำยังไงได้บ้างที่เขาจะชดใช้ในครั้งนี้อะไรเงี้ยที่จะไม่ต้องฟ้องเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างไรบ้างตอนนี้น้องแมทคือไม่คุยค่ะเพราะว่าเขาอยากดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดเพราะว่าก่อนที่เขาจะตัดสินใจฟ้องอ่ะเขาเขา เขายอมแล้วเขาทนมานานหลายปีแล้วจนถึงวันนี้จุดนี้ที่เขาบอกว่าเขาคิดว่าเขาจะต้องสร้างบรรทัดฐานให้กับสังคมแล้วเพราะว่าคือตัวเขาเนี่ยเขาเขาบอกว่าแม้ศาลจะพิพากษาโทษอย่างไรรอลงอาญาหรือไม่รอหรือจะค่าเสียหายเท่าไหร่ไงเขาบอกเขาไม่ได้โฟกัสที่ตรงนั้นที่สุดนะคะแต่ว่าเขาอยากให้มันเป็นออกมาเป็นมาตรฐานแล้วว่า ถ้าคนกระทําแบบนี้ต่อไปสารวางโทษอย่างไรที่จะต้องรับผิดอย่างไรตอนนี้ทั้งหมดประมาณ10ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวในวันนัดไต่สวนนฟ้องคือวันที่14มิถุนาก็เดี๋ยวอาจจะมียื่นเพิ่มในวันนั้นด้วยใช่ค่ะถูกต้องค่ะส่งการจะฟ้องเพิ่มไหมคะเพราะว่าก็มีคอมเมนต์ที่ท้าให้ส่งการฟ้องเหมือนกันเอออันนี้ยังไม่เห็นเลยนะคะ ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้มีการพูดคุยว่าในส่วนของคุณสงการจะฟ้องไหมเพราะคุณสงการเขาเขาไม่ได้อยู่ในสปอร์ตไลท์มากมายนะเขาก็คิดว่าเขาจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากมายนะบางทีเขาก็จะปล่อยอะไรงเีนะคนที่เรียกเข้าไปอันนี้คือจำเลนคดีใช่ไหมใช่ค่ะถูกต้องค่ะน้องอันนี้คือล็อตสุดท้ายใช่ไหมคะทั้งหมดมีก็ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็ต้องดูดูอีกว่ามันมีอะไรมาอีกหรือเปล่าค่ะในในส่วนแปดคนมีของไก่เตี้ยไหคะมีค่ะมีทุกคนเลยค่ะ เด okay okay, oh ี๋ยวน้องจักจันมาแล้วเกรงใจน้องเดี๋ยวค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอน้จักจันก่อน